ก่อนรับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม Sherman Channel ด้วยนะครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัว
วันหยุดเทศกาลนี้นะครับ ถ้าไม่ไปไหนนะครับ อยู่บ้านนี่เลย Sherman มีชุดนี้มาเสนอครับ นี่เครื่องเล่นคาราโอเกะ ดี วี สามหนึ่งสาม ตัวขวานะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ กับลำโพงชุด Tower นะครับ เอส บี สี่ร้อย ชุดนี้นะครับ เป็นชุดปาร์ตี้คาราโอเกะอยู่บ้านนะครับ โอ้โห ร้องรำทำเพลงอยู่ในบ้านปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันครับ อ่า สวัสดีครับ นี่ก็คือเครื่องเล่น ดี วี สามหนึ่งสาม ของเรานะครับ นี่เป็นเครื่องคาราโอเกะนะครับ เห็นหน้าจออย่างนี้นะเป็นหน้าจอ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ระบบสัมผัสด้วย ถ้าเราจะเลือกเพลงนะครับ ก็แค่กดที่จอ ปึ้งทีนึงเห็นไหมครับ นี่มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ อันนี้ผมเลือกค้างไว้เนาะ แล้วกดไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ล่างขวานะครับ เมนู อ่า ก็จะมีนักร้องนะครับ ขึ้นมากดไปที่นักร้องตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน อ่า นะครับ นี่ก็จะมีเพลงเยอะแยะเลยนะครับ นักร้องชาย นักร้องหญิงเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เอานิ้วเลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเพลงให้ดูนะครับ ก็คืออ่ะอย่างพูดเอานี่แล้วกันรวมฮิตนะครับ เอาเพลงอะไรเดีย อ่า เอาเพลงนี้แล้วกัน please ของอะตอมนะ กดอันนี้ อ่า แล้วเราจะเล่น ตอนนี้เราเล่นเพลง คู่ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ นี่คู่ชีวิต นี่หน้าจอเล็กกับหน้าจอใหญ่ก็จอเดียวกันเนาะ อ่า ถ้าเกิดเราจะเล่นเพลงต่อไปก็กดที่หน้าจอหนึ่งที ช่วงที่เรากดหน้าจอเนี่ย ยังคงร้องเพลงได้นะ ยังคงร้องเพลงได้เห็นไหมครับ เออ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ไปที่คิวเพลง เห็นไหมครับ เพลงต่อไป ตรงนี้จะมีคิวเพลงต่อไป กดเพลงต่อไปปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน นี่ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนละ เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยน แต่ตรงนี้เรายังเลือกเพลงได้ หรือจะให้เป็นสองจอก็ได้นะครับ กดด้านล่างขวา นี่กดสไลด์ เห็นไหม นี่เหมือนกันเลย สองจอนี่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ แตะที่จอก็จะกลับมาฟังก์ชันเลือกเพลง นี่ เพิ่มเสียงตรงนี้ รีโมทก็มีนะครับ รีโมทแล้วก็มีมาให้ใช้งานง่าย เห็นไหมครับ ร้องเพลงได้แล้วก็เลือกเพลงได้ ทีนี้ อ้าว จะตัดเสียง จะตัดยังไงล่ะ เออ จะตัดเสียงคนร้องทำยังไง มาตรงนี้ครับ นี่ เข้ามาเลย ดูตรงนี้ เห็นไหมครับคำว่าเสียงดนตรี นี่ เสียงดนตรีตรงนี้ กดเข้าไป เห็นไหมครับ หายไปแล้ว ว้าว นี่ เสียงนักร้องหายไปแล้ว ถ้าจะเอากลับมาก็กดปุ่มเดิมนะครับ กดปุ่มเสียงดนตรีเหมือนเดิม ตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับ หรือไปที่รีโมทนะครับ กดที่ปุ่มอันนี้ vocal เห็นไหมครับ จะมี vocal กดเลย นี่ เห็นไหมครับ หายไปละ ทีนี้ก็ร้องคาราโอเกะได้แล้ว เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย
ฉันไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
นะครับ ถัดจาก ดี วี สามหนึ่งสาม เครื่องนี้แล้วนะครับ เรามาเครื่องนี้บ้างดีกว่า นี่ เครื่องข้างๆนี้ นี่ Sherman เอส บี สี่ร้อย นะครับ นี่ เป็น Tower Bar นะครับ นี่ สวยงามมากเลย เป็น bar Tower ทรงคู่นะครับ เสียงดีกว่า soundbar อีก เพราะ soundbar มันตั้งอยู่ข้างหน้าใช่ไหม แต่นี่มันตั้งอยู่ซ้ายขวา เสียงเวลาวิ่งดูหนังซ้ายขวาเนี่ยสนุกสนุก ร้องคาราโอเกะก็มันครับ ตัวนี้ดูจะเห็นได้ว่าจะมีช่องไมค์ถึงสองช่องเห็นไหมครับ แล้วก็มีระบบฟังก์ชันต่างๆครบเลย ตัวเนี้ย ปุ่มมันไม่เยอะ แต่ดูที่รีโมทเขาซะก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์รีโมทให้ดูนะ นี่ รีโมทเขาโอ้โห เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ รีโมทเขามีปุ่มฟังก์ชันในการปรับเบส ปรับไมค์ ปรับเสียงแหลม เสียงทุ้มของไมค์ครบเลยนะครับ เพิ่มเบส เพิ่มแหลมนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญยังมี ตรงนี้ที่ผมชอบมาก Magic Voice นี่ตรงนี้ครับ Magic Voice เห็นไหมครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะมี Magic Voice เดี๋ยวไปตามดูในคลิปของ เอส บี สี่ร้อย ได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งมัน match กับตัว ดี วี สามหนึ่งสาม ตัวนี้มากๆ ผมชอบมากๆ ซึ่งแบบเหมือนกับเป็นคู่กันเลยอ่ะ เออ ผมว่ามันเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวมาดูภาพไกลๆกันนะครับ ว่ามันเจ๋งยังไงนี่ เวลาออกมา อ่า เดี๋ยวให้มันจับโฟกัสนิดนึงนะครับ นี่ เห็นไหม เป็นเซตกันเลยเห็นไหมครับ ตั้งกับพื้นก็หึมเลยทีเดียว และนี่นะครับก็คือชุด ดี วี สามหนึ่งสาม กับ เอส บี สี่ร้อย ของเรานะครับ นี่ชุดคาราโอเกะสมบูรณ์แบบในบ้านของเราเลยนะครับ ทายสิครับว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่ นี่ถึง สองหมื่น ไหม ไม่ถึงแน่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับเพียง เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สงกรานต์นี้นะครับ หรือเทศกาลไหนๆ เราก็ร้องเพลงที่บ้านได้อย่างสุขใจนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ สนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบ